ท้าวเวสสุวรรณโณ หากใครได้มาเห็นคลิปนี้ นั่นไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่นั่นเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณดลใจให้เรามาเจอกันในคลิปนี้ วันนี้อาจารย์กบ นักวาดองค์เปิดสายพระญาณ ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอเปิดดวง เปิดบารมี เปิดโชคลาภวาสนา ให้ทุกคนที่ได้มาเห็นคลิปนี้ จงตั้งจิตอธิษฐานแล้วพิมพ์มาในคอมเมนต์ ว่าคุณนั้นชื่ออะไร แล้วท่านปรารถนาสิ่งใดที่อยากให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณช่วย หากคุณเชื่อมั่นในองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ จงตั้งจิตให้มั่น แล้วขอมาในคอมเมนต์คนละหนึ่งข้อ อาจารย์จะขอเป็นผู้เชื่อมกระแสระหว่างมนุษย์กับท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอบุญและความดีส่งผลให้ทุกท่านสำเร็จสมหวังทุกประการ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ เป็นกำลังใจสำหรับงานวาดสื่อองค์เทพให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ